วันนี้นะคะ สวทบึงกาฬขอชวนทุกคนมาชมสวนทุเรียนอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬค่ะ ซึ่งเกษตรกรชาวสวนทุเรียนบึงกาฬเริ่มเก็บผลผลิตกันแล้วนะคะ จำหน่ายทั้งหน้าสวนและออนไลน์เลย มียอดสั่งซื้อทั่วประเทศเลยค่ะ ที่สวนทุเรียนไร่พอเพียงประภัสสรบ้านแสนประเสริฐ ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ เกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะคะ เริ่มเก็บผลผลิตทุเรียนออกจำหน่ายได้แล้วค่ะ หลังจากทุเรียนพันหมอนทองและพันนกกระจิบนะคะ เริ่มสุกได้ที่ โดยจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ปัจจุบันนะคะก็มียอดสั่งซื้อทั้งในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและในต่างจังหวัดด้วย โดยทางสวนทุเรียนไร่พอเพียงประภัสสรนะคะ จะคัดลูกทุเรียนโดยเผื่อระยะเวลาขนส่ง ในการขนส่งของพื้นที่นั้นๆให้ค่ะ ซึ่งพอทุเรียนนะคะไปถึงมือลูกค้าเนี่ย ลูกค้าก็สามารถที่จะรับประทานได้เลยค่ะ โดยที่ทุเรียนเนี่ยไม่สุกมากจนเกินไป หรือหากลูกค้านะคะจะมาชมสวนมาศึกษาเรียนรู้หรือว่าถ่ายรูปสวยๆกับผลทุเรียน เจ้าของสวนก็ยินดีต้อนรับอย่างมากเลยค่ะ นางประภัสสรผาสุขเจ้าของสวนทุเรียนไร่พอเพียงประภัสสรนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าปลูกทุเรียนประมาณสี่ไร่กว่าๆค่ะ ตอนนี้ที่เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วก็จะมีพันหมอนทอง พันนกกระจิบ ปัจจุบันนะคะก็ปลูกไว้หลายพันเลย ไม่ว่าจะเป็นพันหมอนทอง พันนกกระจิบ พันหลง พันหลิน รวมถึงพันก้านยาวด้วยนะคะ โดยผลผลิตชุดแรกได้เก็บเมื่อปีที่แล้วค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลผลิตนะคะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่ากิโลกรัม ส่วนในปีนี้นะคะ เนื่องจากว่าจังหวัดบึงกาฬก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะคะ มีผลผลิตนะคะได้รับความเสียหายจากพายุไปร้อยกว่าลูกเลย ซึ่งตอนนี้นะคะก็เริ่มเก็บผลผลิตทุเรียนจำหน่ายแล้วค่ะ คือพันหมอนทองแล้วก็พันนกกระจิบ ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการแบบที่แกะเป็นเนื้อให้นะคะ ก็จะราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สามารถส่งได้ทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะ มีการจัดส่งไปแล้วนะคะ ที่จังหวัดอุดรธานี สกลนคร สุรินทร์ และจังหวัดเลยค่ะ ในส่วนของรสชาติของทุเรียนที่สวนทุเรียนไร่พอเพียงประภัสสร เจ้าของสวนบอกว่ารสชาติเป็นเอกลักษณ์ค่ะ มีความอร่อย หวานมันกลมกล่อมสุดยอดเลย สำหรับผู้ที่ต้องการสั่งซื้อทุเรียนนะคะ สามารถจะเดินทางมาสั่งได้ที่สวนเลย อยู่ใกล้ๆกับวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬนะคะ ในเขตอำเภอเมืองบึงกาฬนี่เอง หรือว่าจะโทรศัพท์มาสั่งก็ได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด สี่ ห้า เก้า ห้า หรือว่าทางเพจนะคะ เซิร์ชไปได้เลยที่ไร่พอเพียงประภัสสรค่ะ ธินัทยาณัชชาเตชะสิทธิ์ ทีมข่าวสวทบึงกาฬ รายงานค่ะ
มันจิเป็นเม็ดดำ
น่าจะพายุ
แรกๆนี่กำลังเป็นจุ่มๆดอกนี่
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา